สวัสดีค่ะ
ครับ
เพื่อนๆชาว Socialcam ของดาราเดลี่นะคะ
<laughs>
โอเคค่ะเนส
ไม่ใช่ไม่ใช่โซเชียลตัวเองนะ
ไม่ใช่โซเชียลตัวเองค่ะเนส AF เก้า นะคะ
ใบ เอฟ เก้า ครับ
ค่ะก็วันนี้มีมีคนอยากอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพวกเรานิดๆหน่อยๆ
อ่า อยากรู้ว่าเราทำไมถึงมีแฟนคลับ แล้วว่าทำไมเราถึงจิ้นกันอะไรอย่างนี้
เออแล้วทำไมเขาถึงจับจับจิ้นกันเพราะอะไรนั่นหรือ
เพราะอะไรเนส เพราะอะไร
ก็อาจจะเป็นว่าเราเนี่ยตอนอยู่ในบ้านใช่ไหมเราอายุเท่ากันไง
อ่า อืม
แล้วก็คือเป็นเพื่อนกันคือรู้จักกันก่อนจะเข้าบ้าน เอ เอฟ แล้วค่ะ ช่วงหนึ่งแล้วก็เลยได้คุยกันคือไบรท์เป็นคนขี้อายมากไงไม่ค่อยกล้าไปทำความรู้จักกับผู้หญิงคนอื่นพอสนิทกับเนส่แล้วก็คุยแต่กับเนสกลายเป็นว่าภาพที่ทุกคนมองเข้ามาจากในทีวีเนี่ย
ใช
ก็จะเห็นไบรท์เนี่ยอยู่แต่กับเนสตลอดทั้งๆที่เหมือนไม่ได้มีอะไรเลย
โอ้โหแหม
เอาก็จริงๆไหม
ดูสวยไหม
สวย
<laughs> ก็สำหรับไบร์ทคิดว่าก็น่าจะเป็น ก็เป็นความสนิทนั่นแหละครับผมคือเราเราอยู่ในบ้านเราแต่ว่าทำอะไรด้วยกันก็จะแบบบางทีกล้องเขาก็ชงให้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่คือคนอื่นเขาก็ทำเหมือนกันนะทำกิจวัตรประจำวันแต่กล้องก็จับแต่เราสองคนไง
เออ แต่กล้องก็จับเราสองคนมาอยู่เฟรมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือเขาเขาทำให้เราอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ทำเหมือนสร้างเป็นเหมือนซีรีส์เกาหลีไง
ไม่ที่สำคัญเราสองคนน่ารัก
มันก็เลยดู ไอ้
เออ
นั่นนะอาจจะเป็นว่าเป็นความมีธรรมชาติสูงสูงผิดมนุษย์มานานหรือเปล่าไม่รู้ก็นี่แหละเขาเขาก็อาจจะรักในความเป็นธรรมชาติของพวกเราทั้งสองคนค่ะก็เลยอยากจะสนับสนุนพวกเราเนี่ยไปต่อด้วยกันทั้งคู่ตอนอยู่ในบ้านเอฟค่ะใช
ครับผม่หวังว่าจะกระจ่างนะฮะ
ใช่ค่ะก็ขอ
นี่เราคิดเองหมดนะครับผมเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ไม่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ก็อาจอาจจะจริงด้วยแหละเนาะใช่ค่ะอะไรก็ขอให้ติดตามผลงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนต่อไปด้วยนะคะ
ใช่ ครับผม
อย่าลืมติดตามข่าวสารพวกเราทางดาราเดลี่ด้วยนะคะ
เย่